ค่ะตอนนี้ดิวจะมาทำแท็กนะคะ ชื่อว่า I love Squishy Tag นะคะ จะมีอะไร ก็เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะCR ก็คือ IN Channel นะคะ IN Tag หรือเปล่าไม่ใช่ใจเราเดี๋ยวเราไปดูข้อแรกก็ข้อแรกนะคะ Squishy ที่คิดว่าคล้ายเราแล้วก็น่าจะเป็น คือยังไงอะไม่แน่อะ ประมาณ ไม่ใช่อะ ก็เดี๋ยวเราขอไปหาสักครู่นะคะมันหาก็นะคะก็ได้มาแล้วก็จะเป็น Baby Bear ของ iBloom นะคะ ก็คือแบบ มันซีเซียวมันสอมันแบบเด็ก อะไรวะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้อที่2กันเลยค่ะสกูชี่ข้อที่2นะคะคือสกูชี่ที่ slow มากนะคะ ก็ดิวก็เลือกเป็นเลยเป็น ดักโคดักเป็ดของพี่เฟสพี่เบย์นะคะ คือแบบกลัวกล้องตกมากมันตัวที่วางกล้องมันเบาไงมันคือแบบนะโดนนิดเดียวคือพังค่ะเจ๊งจบคลิป เดี๋ยวเราไปดูข้อที่3กันเลยเอ่ยคือลายเส้นอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่3กันเลยค่ะ ก็3นะคะสกูชี่ที่ซื้อมาล่าสุดก็คือมี2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้ยกลัวกล้องตกโอ้ยกลัวกล้องตกเดี๋ยวไปหากันนะคะ ก็ข้อที่3นะคะสกูชี่ที่ซื้อมาใหม่ก็นี่เลยเป็นตัวนี้เป็นมิดแทงเกอร์ของ iBloom นะคะ มาดูนะคะ ลายเส้นจะอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย จะเป็นแพ็กเกจด้านหน้าและแพ็กเกจด้านหลังจะมี หลายตัวเลยนะคะ แต่ดูเรื่องสะสมเป็นตัว รถถังค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกชิ้นนึงก็จะเป็นเลย ซินนามอนโรลที่คิดว่าดิวชอบมากคือ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่4กันเลยค่ะ ที่4ถามสกูชี่ที่ใหญ่มากนะคะ ของเราก็จะเลือกเป็นเลย คือมันใหญ่ที่สุดในคอลเลคชันแล้วคือแบบ ลุชเบสของไอบลูมนะคะ ก็คือแบบมันใหญ่อะ ตอนแรกก็จะเอาตัวนี้นะ แต่ว่าตัวนี้มันแบบมันไม่เต็มแบบเหมือนตัวเนี้ย คือแบบ มันตัวนี้มันใหญ่กว่า แล้วก็ความแบบยาวก็ตัวนี้ก็ยาวกว่านะ ก็เลยเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ
ข้อหาซ่องโจร
เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู
หกอุ่นออกหมายจับ8เครือญาติและแม่ข่ายอายัดเงิน3ล้านคอนโดมิเนียมและรถหรูอีก6คัน
คือไม่ค่อยมีคลิปไหนที่จะแกะ ให้ดูเลยเพราะว่ากลัวมากคือใส่แพ็กเกจยากมากคือ
นักสืบออนไลน์ร่วมสืบสวนแพทย์หญิงถูกกล่าวหาหลอกลวงเพื่อลงทุนบริษัททัวร์ชี้เป็นการต้มตุ๋นครั้งใหญ่ด้านตำรวจรอสอบพิจารณาเอาผิดเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่
จบ ชีวิต จะเป็นครั้งสุดท้าย คลิปนี้ที่จะแกะนี่นะคะ จะเป็นตัวนี้เลย
ตำรวจรู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตะลุมบอลตีกันยิงกันในงานวันไหลสงกรานต์คืนนี้เมืองจันทบุรีรอหลักฐานชัดออกหมายจับทันที
ครั้งสุดท้ายครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่จะแกะ หอมมากอ่ะ คือมันก็แบบเริ่มมีตำหนินะมันเป็นอย่างเงี้ยทุกตัวเนาะ
สรุปผลการจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมายจราจรช่วงสงกรานต์มีมากกว่า
ของใครไม่มีตำหนิก็บ้าไปแล้ว
780,000 ราย
ข้างหลังก็ไม่ค่อยมีนะไอลายเส้นจะอยู่ตรง
อันดับหนึ่งไม่สวมหมวกกันน็อก รองลงมาไม่มีใบขับขี่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยส่วนสถิติผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุลดลง
นี่ค่ะจะอยู่บลูมแบบนี้นะตรงนี้เลย ซูมซูมซูม นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
5 กันเลยค่ะ
เป็นวัยรุ่น
ข้อที่ 5 นะคะถามว่า squishy ที่จิ๋ว
กลุ่มหนึ่งนะครับในจังหวัดจันทบุรีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นวัยรุ่นจากจังหวัดตราดนะฮะ
ที่สุดนะคะของดิวก็มีอยู่เนาะเดี๋ยวเรา จะหากัน
รวมถึงคนนำอาวุธปืนออกมายิงด้วย
เดี๋ยวขอเวลาไปหาเพราะว่ากล้องตกบ้างเดี๋ยวไปเปลี่ยนกล้องก่อนนะก็นี่แล้วจะเป็นตัวนี้เลย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลัง อะไรก็ไม่รู้ทางครอบครัว
จะ
คนใกล้ชิด
ต้องจับกล้องนิดนึงเพราะว่ากล้องจะหล่นบ่อยมาก
นะฮะแล้วก็เปลี่ยนตระกูลไปเรื่อย นี่ฮะ
แบบนี้เลยค่ะ
มีเรื่องราวในทำนองเดียวกันนะครับ ซึ่งปรากฏเป็นข่าวนะครับเมื่อ
เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยข้อที่ 6 นะคะ squishy ที่เป็น slow แล้วก็เลือกมาเป็นตัวนี้เลยเดี๋ยวไปเอากันก็จะเป็นนี้เลย
มีแพทย์หญิงคนหนึ่งนะครับมีการชักชวนให้ร่วมลงทุนขายน้ำผลไม้ แต่เจ้าตัวปฏิเสธไปและต้องใช้เงินค่อนข้างจะ
The Best Screw นะคะเป็น
เยอะเพราะต้องสำรองจ่ายที่พักล่วง หน้าเจ้าตัวถือว่าอยากสนับสนุนเพื่อน
mini the Squeeze Mascot นะคะ จะเป็นตัวนี้เลย
เลยร่วมลงทุนไป 800,000 บาท
จะนุ่มๆไม่ค่อย slow แต่ว่าแบบเหมือนนาง slow แต่มันก็ไม่ slow นะคะ
ต่อมาเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโอบอกว่าโดนลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อว่าเจโกงเงินไป
เดี๋ยวไปดูข้อที่ 7 กันเลยค่ะ ข้อที่ 7 นะคะก็จะเป็น squishy ที่
โดยมีเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
มีแบบแพ็กเกจสวยงามนะคะก็
และมีการระดมทุนลงบริษัททัวร์ผู้เสียหายมากกว่า 20 คนมูลค่า 60 กว่าล้านบาท
อะไรอะ ก็เลือกมาเป็นตัวนี้เลยค่ะ
และทีก็หายตัวไปแล้ว ก็มีแพทย์
ก็ได้เลือกมาเป็นนี้เลย
ผู้เสียหายมากกว่า 10 คน
แป๊บนึงนะคะแป๊บจะ
ที่มีหลากหลายอาชีพทั้งแพทย์วิศวกรสจ๊วต
เป็นแพ็กเกจของอีลิคือแบบ
อาจารย์มหาวิทยาลัย
ดิวชอบมันมากมันถึงมันจะเล็กแต่มันน่ารักมากนะคะก็จะเป็นตัว squishy จะเป็นตัวนี้เลยก็นะคะ
ได้รวมตัวกันแจ้งความกับตำรวจกองปราบปรามผู้เสียหาย 30 รายนะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ขยายผลเรื่องนี้ต่อนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตามอยู่นะคะคดีที่มีคนร้ายเข้าไปขโมยอัญมณีที่ประดับองค์พระประธานวัดคุณศรีมุนีกรในกรุงเทพค่ะ
slow นะคะ squishy ที่มีแพ็กเกจที่สวยงาม คือแบบ มันสวยมากอ่ะคือ ไม่รู้จะบรรยายอะไรแล้วมันสวยที่สุดคิดว่าสวยแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่
ล่าสุดตำรวจระบุว่าเตรียมออกหมายจับคนร้ายรายนี้แล้วนะคะ
slow อันดับ 2 ในคอลเลคชันกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลย
ซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้าย ขณะเข้าไปขโมยอัญมณีอาศัยอยู่ในละแวกวัด
ต่อไปนะคะจะเป็น squishy ที่ tag สวยนะคะ
สวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อสวมรองเท้าและสวมถุงมือที่เตรียมมาเชื่อว่าน่าจะได้ตัวผู้ต้องหาในเร็วๆนี้นะคะขณะที่ทางวัดเตรียมนำอัญมณีชิ้นใหม่ไปสั่งช่างที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากให้เจียระไน
ก็เลือกมา 2 ชิ้น เอ้ยชิ้นเดียวนะคะก็จะเป็นนี่เลย คิดว่าไอ้สองชิ้นนะคะ จะเป็นคิดว่ามันน่ารักนะคะ จะเป็นนี่เลยแต่ว่ามันไม่ค่อย slow นะคะ
เพื่อนำมาประดับที่องค์พระให้สวยงามเช่นเดิม
ชิ้นต่อไปคิดว่าเป็นตัวนี้
โดยพระมหาชานนท์กุศลจิตโตเจ้าอาวาสวัดบุญศรีมุนีกรบอกว่า
tag มันน่ารักมาก ก็ นี่นะคะเดี๋ยวเราไป
อัญมณีทั้งหมดของวัดนั้น
กันเลยค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะก็จะเป็น squishy ที่
แต่ก็สั่งเขาเลยสั่งให้เลย
rare ที่สุดที่มีแล้วก็เลือกเป็น English Bread ค่ะนี่เลยจะเป็นแบบนี้เลยตัวนี้นะคะ
แต่ส่วนนี้เป็นประตูมันก็ต้องมีการควบคุมระบบมืออื่นล้มเลย ก็เปิดไป
ส่วนแพ็กเกจตัวนี้สีน้ำตาลเข้มนะคะ
ขโมยแล้วมากราบแล้วอีกนะคะ
ตอนนี้ rare แล้ว
แต่ว่ากล้องวงจรปิดนี่จับภาพผู้ต้องหาได้ค่อนข้างชัดนะคะ
มากๆนะคะ ก็น่าจะสีอ่อน rare กว่านะ ประมาณนั้นแหละ
ครับใครเป็นเพื่อนใครเป็นญาติพี่น้องประชาชน
ก็เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายนะคะ squishy ที่คิดว่าแพงมากอ๋อ ก็ squishy ชิ้นนั้นถ้าสมมติเราจะไม่ได้ซื้อเองก็ได้นะคะ คือแบบตอนนี้มันราคาสูงก็ ตัวนี้แหละค่ะ คือมันแพงนะคะ ก็ตอนนี้นะ มันพัน up แล้วนะคะจังหวะนี้มันพัน up แล้วก็คือเราได้มาฟรีแต่ว่าเราไม่รู้ราคาว่าเท่าไหร่นะ
ง่าย
ก็ประมาณพัน up นะคะ1,000 2,000 up นะคะ ประมาณนั้นแหละ
หอมนาน
นี่ก็ถึง5,000แล้วนะ คือแบบไม่ได้ติดตาม
ส่วนให้หลง
IG มาบ่อยไม่ได้เข้า
สุด
IG นานมากคือไม่ได้ไปดูร้านสกูชี่เลยก็แบบว่าจะไปดูอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็แบบบางร้านก็ไม่มีอะประมาณนั้นเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไป นี้ก็จะเป็นข้อสุดท้ายนะคะ วันนี้เราจะมารับแค่แพ็คเดียวนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดิวนะคะ วันนี้ขอตัวบ๊ายบาย